4 รอบอะเขาบอกผมทำเสียงหงุดหงิด
น้องเสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
เอ้ยควักเว้ย
แล้วทำไม
ควักอะไรควักอะไร
ไอ้หยุดเสียงแป๊บนึงใคร standby ขึ้นรถไปหน่อย
281พี่เมื่อกี้ไม่ได้อะไร
เอาเสร็จรถคนบนรถ
ได้เครื่องมาสองพวงมาลัยสอง
ได้ยินไหมใคร
ประกอบรถได้คันนึง
เซ็นไปบนรถหน่อย
แล้วพี่กิจผมต้องลง
แปลกๆนี้
มึงอะคอมโบลงมาที่เหลือใครรู้ว่าเล่นปืนบนรถได้ไปเล่นข้างบนเลยคนคุยก็ดีจะพอ
standby ก่อน
ซอยไปอุ้มสาวทางไหนเนี่ยซอย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา standby ก่อนเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่
มีสวัสดีครับ
อยากฟัง
ตาโจเคมุลเลอร์
ไหนคนไหนอ่ะ
เอาเลยนะ แน่นายดิ๊กนายจะทำอะไรล่ะรู้
ไม่เราไม่ทำลายเพื่อนให้น้อง
พี่ดุกดิกขอ
โลครับ
เขาก็รู้
ฮัลโหลพี่ดิ๊กเฮียบาอย่าลืมคืนนะของเฮียบา
โอ้ยเขาทำอะไรกันอยู่
ครับ
ไม่รู้
พี่ลองหน่อยขึ้นรถ
ไอ้คอมโบถามเลยก็ได้นะ
คอมโบพูดดิ
ไม่แต่
คนไหน
คือเมลอนครับคือน้องอ่ะไปเล่นร้าน แต่ทีเนี้ยน้องอ่ะมันไม่มีที่งัดร้าน น้องก็เลยถามคนในแก๊งวิงซาก้าว่ามีพอมีขายไหมแล้วทีนี้น้องก็บอกว่าบอกว่าอะไรนะน้องทางวิงซาก้าบอกว่าถ้าไม่มีก็มาเล่นทำไมถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถูกอันเนี้ยน้องผมมาผิดอันนี้ก็เข้าใจครับว่า
พี่ดีเขาทำอะไรกันอยู่
ร้านแล้วไปเล่น แต่ว่าด้วยความแบบว่าเราไม่เคยมีแผลกันแล้วก็
ใครเนี่ย
มัน
มั่วบ้านงาน
แบบว่ารู้จักกันแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องกันอ่ะ
ผมไม่เจอครับ
มันก็ถ้าถาม
พี่ดี
ปกติเนาะในเรื่องครีมงัดร้านอ่ะมันซื้อขายกันได้ก็แบบว่าอารมณ์
เขาทำอะไรกันอยู่
แต่ทีเนี้ยน้องมันเลยงงว่าทำไมแบบวิงซาก้า
มีครัวเลย
มันเดียวแบบขายให้ไม่ได้หรือว่า
เอายาแต่
ไฟเคลียร์หน่อย
ซื้อ
พี่แลกโป่งหน่อยครับพี่แลกโป่งหน่อย
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรถูกไหมคอมโบก็ยกร้านให้เขา
กลัวถ้าเต็บตาต้าไปหาเหรียญหาล้านดีกว่าถ้าเต็บตาต้า
หลังจากนั้น
ถ้าเต็บตาต้าไปหาเหรียญหาล้านดีกว่า
ลองเล่าเลยเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์
ผมบอกเลขไอดีครับ4 รอบอะเป็นไปไม่ได้หรอกที่ไม่ได้ยินเอาจริงไหม
หันไปคุยกับเขาเลย
ใช่ครับผมบอกกี่รอบอะ
อันนี้รอบใหม่ใช่ไหมรอบใหม่ไม่ใช่ร้านนั้น
รอบก่อนสุดท้ายที่ผมจะไปเล่นร้านอะที่ผมมาคนเดียวแล้วเขามา3 คนอะพี่เอาเป็นเจ้าตัวคุยนะครับ แบบคนที่ไม่ได้ยินไม่ต้องพูดก็ได้ครับ
เนี่ยกูชอบดูมันยืนใส่หัวดิ
แมงโยกแมงโยก
เอาถูกไหมผมพูด4 รอบนะ
ว่าไงครับไม่ผมไม่ได้ยินจริงอันนั้นผมไม่ได้ยินจริง
4 รอบอะนะ
ผมเพิ่งได้ยินรอบสุดท้ายครับ
ฮัลโหลพี่ยืนตรงๆหน่อยครับพี่
เฉยอย่าชนดิ
ใครชนอ่ะนะบอส
อืม
พี่ครับ
4 รอบถ้าไม่ได้ยินมันเป็นไปไม่ได้หรอครับ
ไม่เราบอกพี่ว่า
ไม่ได้ยินเสียงเลยครับพี่
แล้วก็มีโพสเรื่องทวีต
ขอโทษครับพี่
โอเคครับ
ขอโทษครับ
เฮ้ยใจเย็นก่อน แล้วก็เรื่องอะไรอีก
เรียกเหมือนเรียกผมไปเล่นอ่ะ อีกรอบหนึ่งอ่ะ สไตล์นั้นนะพี่
ใช่พี่รอ
ถ่าย2 ล้านติดถ้าไม่มีผมคืออะไรกันนะไม่ถ่ายเลย แล้วบอกถ่ายรูปปกติวันนี้ถ่ายยังรูปอ่ะ วันนี้ถ่ายรูปไหม
วันนี้โพสต์ขายของครับหาเงินใช้หนี้อยู่ครับ
รูปกับคนขายของมันไม่เหมือนกันนะรูปอ่ะ
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่า2 วันก่อนนะที่เราโพสต์ทวิตนะครับ
ว่าไงครับ
ไม่ได้นะเอาตอนนะ
ที่น้องมันจะเสื่อคือเราบอกว่าเราโพสทุกวันก็คือถ้าเกิดตอนนี้เราไปเล่นร้านเนี่ยเราจะโพสทวิตเล่นทุกวันถูกไหม แต่ว่าบางวันก็เห็นไปเล่นร้านก็ไม่เห็นได้โพสอะไร ที่จะสื่อเพราะว่าเราบอกว่าเราโพสเล่นทุกวันของเราอยู่แล้วเวลาไปเล่นร้านแต่ว่าแต่เหตุการณ์คือมันรู้สึกบังเอิญก็คือ เหตุการณ์มันประจบ ของไอคอมโบก็คือเล่นร้านทีนึงก็ถ่ายเจอคอมโบทีนึงก็ถ่ายรูปเจอทีนึงก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
2 ล้านติดเลย ที่ผมโดนอ่ะ
มันก็เลยรู้สึกมันไม่ make sense นะกับที่คำพูดเราพูดมา
หลังจากร้านไอ้ที่มึงไม่มีคิมมึงไปเจอกับร้านอื่นกับเขาด้วยไหม
เจอ2 ร้านพี่
อ่ะ
แล้วผมบอกลิกไอดีเหมือนกัน เขาบอกผมทำเสียงหงุดหงิดผมว่าแค่ไม่มีหางเสียงหรือเปล่า ผมไม่ได้ทำเสียงหงุดหงิดเลย ใครที่พูดอะเมื่อวานอะ
แต่เสียงหงุดหงิดจริงนะพี่ชาย
ผมบอกไอดี78
ทำเสียงแบบเหมือนแบบคล้ายๆแบบตะคอกใส่เลย
เอ้ามันก็สมควรหรือเปล่าทำถ่ายทวิตโกส้นตีนอะ
ผมปกติผมก็ถ่ายอย่างนี้อยู่แล้วผมไม่ได้กวน
วันนี้ถ่ายไหมวันนี้ถ่ายไหม
วันนี้โพสต์แต่ขายของครับวันนี้เงินหมดครับ
ถ่ายกับโพสต์ไม่เหมือนกันนะถ่ายกับโพสต์อะ
นั่นแหละครับวันนี้มีแต่โพสต์แบบขายของครับ
แล้วได้ไปเล่นร้านไหมครับ
วันนี้เหรอครับ
คนดูขอ5 วิได้ป่ะซื้อกาแฟก่อนได้ไหม
แล้วทำไมตอนเล่นร้านไม่เห็นโพสต์เหมือนที่
ฟังได้ไหม
บอกว่าเวลาไปเล่นร้านจะโพสต์
5 วิได้ไหม
จัดเลยอ่ะ
ผมไม่ได้โพสต์ทุกร้านขนาดนั้นครับใครเขาจะโพสต์
ก็เราเป็นคน
แล้วบอกว่าโพสต์ไม่ใช่เหรอ
2 3เฮ้ยอยู่ไหน4
เดี๋ยวค่อยเปิดนะ
5
จริงนะพี่
แต่วันนี้ผมเงินไม่มีไงผมเลยโพสต์ขายของ
ใครไปจะเอาพระเอกนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเงินไม่มีอันนี้หมายถึงที่จะสื่อหมายถึงเกี่ยวกับร้าน
ถามว่าถ่ายโพสต์ทวิตที่ร้านหรือเปล่าอันเนี้ย
วันนี้ไม่ได้โพสต์ครับวันนี้ไม่ได้โพสต์รูปมีแต่โพสต์รูปขายของอย่างเดียว
ไม่ได้ถามว่าโพสต์เรื่องขายของหรือเปล่า
ใช่ครับวันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองลงครับ
แล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไงอ่ะ พี่อยากถามเราอ่ะ
ผมอ่ะสำหรับผมนะผมไม่ได้อะไรกับเขาอยู่แล้วครับ
แต่น้ำเสียงที่เราคุยนี่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรอหรือว่ายังไง
ใช่ครับผมเป็นคนเสียงอย่างนี้อยู่แล้วเวลาผมไปเล่นโต๊ะบ็อกกิ้งก็ทุกคนก็ได้รู้ว่าผมเป็นเสียงยังไง
ขอดึงได้ป่ะตึงๆขอดึงหย่อนได้ป่ะ
อ่ะเมลอน
ตอนออกตัวนะ
อย่างนี้เป็นยังไงอะครับอยากได้ยังไง
พี่ไม่เห็นเหรอนะบนรถอะ
นะคะต้องถาม SMD อยากได้ยังไงเพราะว่าทางน้องทางวิงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
น้องเสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอย่างนี้น่ะ
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ยควักเฮ้ย
แล้วทำไม
ควักอะไรควักอะไร ควักอะไรเอ้ย
คำค้างไง เกือบ
ข้างหลังควักปืนไหมอ่ะ
เอ้ยควักอะไรเอ้ย
เอ้ย
เอาอย่างนี้ไหม เล่นกันไหม
เหมือนมันไม่
ก็คือ
พูดถึงมันอ่ะ
5 ไฟ
ยังควักอยู่เลย
5M
ควักมีควักปืนแล้วเนี่ย
ไม่มึงอย่าว่าอย่างนี้นะพี่นาเขาควักไง
มันจะได้ไม่เป็นแผลกันด้วย จบมาก็ให้มันจบแค่ใน story คุณเมลอนว่าไงครับ
ป้าก่อนนี้กูโดนอีโม
ไม่มี
ลองคิดกันดูก่อนก็ได้ครับ
ฟอสควักถังมาไอ้ฟอสควักถังน้ำมัน
หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็ให้น้องหัวเขียวอะ ขอโทษน้องคนนี้ก็ได้ครับ
ถูกนะ
พี่ต้อเขาควักปืนอยู่บนสะพานเต็มรถตู้เลยเห็นปะข้างบน
เห็นต่อให้ควักไปมึงไหวกว่าเขาอยู่แล้วแหละมึงไม่ต้องห่วง
ชิว
จะได้เล่นจริงกันเนี่ย
ได้กลิ่นลืม
จะล้มคนแรก
ได้กลิ่นเหล็กว่ะได้กลิ่นพวกเหล็กไหล
คุยเอายอดเนาะ
มาดจัดเลย
ได้กินเหล็กไหล
เขาเรียกว่าคุยเอายอด
ไม่นะถ้านี่กูยิงตรงนี้ล่วงเลยเนี่ยเล็งกันป้าเลยนะ
ผมจะยอม
สามารถคนที่สอง
เออ
สามารถคนที่สอง
มะเร็งมะเร็ง
มึงเล็งใครกูขอยิงมันก่อนเลยได้ไหมเออเล็งที่อะไรของมันอ่ะ
ยิงอ่ะ
แม่งเหว่งเว้ย
จะรออะไร
เล็งไรเอ้ยข้างหลังอะเล็งไร
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง ให้เขาเล่นไปก็มันก็แค่ถ่ายไว้ไปบอกสภา
โอ้ยสวิตช์เฟสสวิตช์เฟส รอพี่ตอนอย่างเดียวนะรอพี่
น้องหัวเขียวอยู่ไหม
พี่กิตเอามาหน่อยดิมันไม่เก็บสักทีเนี่ยมันควักแอกอะไรของมันอ่ะ
เนี่ยหัวจะพัวควักอยู่
สรุปยังไงเนี่ยน้อง
ยังอยาก
ที่อยากได้คำตอบจากน้อง
รอพี่เมลอนคิดอยู่ว่ายังไง
ได้
ไปกันเลยสิวะ
เฮ้ยมาโดดมงเอาเล่าเอาจริงไหมเนี่ย
เขียวไปไหนแล้วล่ะวิ่งไปเรียบเลย
เพราะว่ามันมีแค่สองทางเลือกจริง เพราะว่า อยากได้แค่คำขอโทษไม่งั้นก็เล่น story กัน5 ไฟ 5M
ใครเริ่มมานี่ดิ
ต้องยืนข้างกันเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวเสีย
ทำอะไรมานี่ดิ
เออมึงโดนนะมึง
ปล่อยผู้ใหญ่รอได้ไงเนี่ย
ไม่ฟังดิเขาถามเนี่ยใครเริ่มมาตอบดิ เขาถามว่าจะขอโทษหรือว่าจะเล่นอะไรเองไม่ตอบเลย
มันเราจะไปรอไลฟ์เรา
ตอบพี่เขาหน่อย
เรื่องมันเกิดจากเราอะ อย่าให้หัวแก๊งลำบากใจเลย
แค่คำขอโทษนะยังพูดยากเลย
น้องอีโก้ชิล
นายลองพูดดิไปกันเลยสิวะ
อืม
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาใจเย็น เอาอีกแล้วมันเข้ามาอีกแล้ว
ถัง
เบาเบาเบาพี่
แค่ขอโทษมันไม่ยากหรอกนาย
ยากทำไม
อ๋อขอโทษนะ
เราไม่ยอมอ่ะ
ทำไมไม่พูดนะผม
ขอโทษยากหน่อย ยอมไม่ได้แค่ขอโทษมันไม่ได้ยากเลยเนี่ย
ขอโทษแม่งยากเลยที่เข้าเมืองเลยเฮีย
เฮ้ย
ขอโทษก็ได้ครับขอโทษครับขอโทษครับ
เต็มใจหรือใครสั่งมาหรือเปล่าครับ
ขอโทษก็ได้ขอโทษใหม่ได้ไหมขอโทษใหม่ได้ไหม
เต็มใจหรือใครสั่งมาหรือเปล่า
ไอคอมโบอยู่ไหน
ครับพี่
อ่ะออกมาออกมา
ครับ
โบปื้มไหมเพื่อนปื้มไหมเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมา อ่ะ บอกเจ้าตัวเลยบอกชื่อระบุเจ้าตัว คือว่ามันจบได้มันไม่จำเป็นต้องตีกันหรอกมันแล้วแต่
ผม
ไม่ว่าจะเป็นแก๊งเล็กแก๊งใหญ่
ถ้าแบบพี่คิดว่าล้อหลอกอะไรเงี้ยอันนี้ผม
โอโซนโอเคไหมถ้าโอโซนไม่โอเคก็เป็นในรูปแบบนึงแต่ถ้าโอเคก็แล้วแต่เรา แล้วแต่โอนะ
ถ่ายรูปเพื่อนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปขอโทษครับ ที่มันชอบ
น้องขอโทษ
ที่มันชอบถ่ายเพื่อน
ได้ครับไม่เป็นไรครับ ผมชิวๆครับ
อ่ะก็คือ
นี่เราจะเหมือนเดิมกันใช่ไหมครับพี่
ก็คือความสัมพันธ์
ไปเล่นร้าน
ไม่สำหรับพี่อ่ะถ้าถามว่าอ่ะไม่ว่าจะไม่ใช่แก๊งเองนะอ่ะอย่างเป็นทางไดมอนเฮดหรืออะไรอ่ะวันนั้นเขามาเล่นกันร้านก็ไม่มีครีมเหมือนกันอ่ะมาถามว่าพี่มีไหมอ่ะพี่ก็มีพี่แบ่งได้เพราะว่าแพ้อ่ะแบ่งให้เขาเล็กน้อย ไม่งั้นก็ขายเขาบอกไม่เอาฟรีเขาขายเขาบอก พี่ก็ให้ได้มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลแต่ว่าถ้าคนรู้สึกแล้วว่ามันไม่เคยมีแผลกันถามว่าพวกพี่ผิดไหมแบบไม่มีครีมกันร้านก็ผิดอันเนี้ยตรงๆเลย ที่ไปแล้วไม่เล่นอ่ะ เอ้ยไปเล่นแล้วไม่มีครีมเข้าใจ แต่ทีเนี้ยน้องมันก็เลยบอกว่าพอถามเรามันก็ไม่เคยมีแผลกันเนาะ แต่เราตอบกับคอมโบว่าไงนะคอมโบ
ไม่มีแล้วมันเล่นได้เหรอ
หลังจากนั้นก็มีโพสต์ทวิตถูกไหมที่เราโพสต์
ใช่
มันก็เลย
เล่นก่อนเวลา
มันก็เลยคิดว่าแบบ แต่ถ้าได้เคลียร์กันก็โอเค ไม่ว่าก็โอเค
คอมโบโอเคไหมครับเพื่อน
ได้ยินป่ะ คือมันจะเป็น feel แบบนี้เว้ยคือสมมติว่าไปเล่นร้านใหญ่อย่างเงี้ยแก๊งเองเล่นปืนเกิน3 คนเงี้ยแก๊งพี่ไม่เคยไปอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่คอมโบมันงงเฉยว่าแค่คิงกันร้านอันเดียวเนี้ยมันแบบว่าให้กันไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ย
ดูพิ
เพราะว่าเวลาเล่นงานร้านเงี้ยแก๊งเองเล่นปืน3 คนมีแต่ว่าไม่เพราะว่าแก๊งเรามันสนิทกันอยู่แล้วพูดกันตามตรง ใกล้ชิดกันไงทีนี้มันพอมันมีอะไรมันก็เลย
ใช่วะพิต้าวะ
ไม่โอโซนเรื่องนั้นมันจบไปแล้วเรื่องนั้นทางมาบอกพี่แล้วไงอันนั้นพี่รับแล้วพี่รับรู้แล้วอันนั้น
อ๋อพี่โอโซนรู้เลยบ้างเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ผมจะหมายถึงว่าแบบแก๊งเรามันใกล้ชิดกันไงที่ผมจะสื่อเพราะเราไม่ได้แจ้งกันใช่ผมไม่ได้ยกเรื่องนั้นมา
ส่วนกันไงโซน
เ
เรื่องนั้นพี่ก็ขอโทษไปแล้ว
พี่ดิก
ไอ้ดิกเพื่ออะไรไอ้ดิก
อ่ะคอมโบน้องน้องเอ้ยอย่าเพิ่ง
ครับพี่ครับพี่
รู้เรื่อง
ครับพี่เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมผมไม่ได้อะไรแล้ว
น้องเหมือนเดิมไหม
เชียว
ผมเหมือนเดิมนะผมไม่ได้อะไรอยู่
โอเคครับ เก็บแรงไว้นี่ดีกว่าไว้เล่นกับพวก 2.0 ดีกว่า
ไอ้เคเลอร์ยิ้มนะเคเลอร์พี่เห็น
พี่ครับพี่นาขอโทษด้วยครับพี่ที่
ไอ้เคเลอร์ยิ้มเหรอ
ทำให้พี่รู้สึกไม่ดีผมขอโทษครับ
เออ
ไอ้เคเลอร์
ขอโทษนะครับเอาว่าไงพี่ว่าไง
รู้นะมึงยิ้มอ่ะกูเห็น
เอาก็เด็กเก่าโอโซนเนาะไคเลอร์เนาะพี่น้องกัน
พี่เห็นนั่งยิ้มอยู่นะ
ดอบนะดอบนะ
ไหนพี่มิลเลอร์มันจะไป
เอ้ยกิจกรรมแก๊งมีใครเอาเนี่ยไอ
เอาครับเอาครับเอาครับ
ไอ RGB อ่ะ
เอาครับพี่เอาครับพี่ไหน
เอางี้ในตู้เสี่ยงโชค
ไหน
โอ้โห
หนึ่งพี่เอ้ยล้มอยู่กันหนึ่งพี่